มอเตอร์ไซค์เป็นรถ ATV ATV กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย พา ลองนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเอาล้อเหล็กไปใส่กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ตัวนี้ผมก็เชื่อมมาใหม่นะครับทุกคนคงจะไม่มีเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ไว้ใจได้เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องรอดูนะทุกคน ก็อันนี้แบบเชื่อมแบบหนาแน่นนะครับ เห็นไหมทำดูใกล้ตะกล้อง ตัวนี้ผมเชื่อมแบบสี่แฉกเลยนะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่แฉกเลยเพื่อให้มันอยู่แน่นนะ แต่ไม่รู้ว่าเหล็กมันจะอยู่แน่นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะทำมอเตอร์ไซค์เป็นรถ ATV เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะใส่ล้อ รถไถนะครับอ่าและก็ ล้อตัวนี้เราที่เราเคยถ่ายคลิปนะทุกคนเราก็จะเอาไปใส่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้เราก็จะเอามาใส่ข้างหลังเจ็ดเฟี้ยวฟ้าวะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ทุกคนว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับใครที่อ่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายและกับล้อพวกพวกล้อรถอีแท็กนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มประกอบกันเลยนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราเอาไปใส่แล้วก็วิ่งในนานะครับ อันนั้นมันก็ขาดเลยนะ ถามว่าทำไมพี่ไม่เอาไปวิ่งในนาอีก คือเขาหว่านข้าวหมดแล้วนะ ทุกคนดูดิ เห็นไหม เขาหว่านข้าวหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีที่ไหนที่เราไปถ่ายแล้วนะครับ ก็มาถ่ายบนถนนนี่แหละ อ่า กลางทุ่งนานะครับ ว่าบนถนนข้างทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลย เหนื่อย โอเคครับทุกคนโอ้บอกเลยว่าตอนนี้มันโคตรสูงมากเลยนะ เห็นไหม โอ้โคตรสูงอ่ะทุกคน ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะ โอ้ my god นี่ให้ทุกคนเข้าไปไปดูฝั่งโน้นทุกคนจะได้เห็นแบบมันเป็นยังไงทรงเป็นยังไง อุ้ย โคตรสูงอ่ะ โคตรสูงอ่ะทุกคน โอเค ไป เดี๋ยวเราเริ่มประกอบต่อกันเลย เพื่อทุกคนเราทำได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแบบ เป็นคลิปสุดท้ายด้วย เป็น อี พี สุดท้าย เป็น อี พี สุดท้ายก็คือเราใส่ล้อมาหลายคลิปแล้ว อันนี้ตกใจเลยเป็นคลิปสุดท้ายเฮ้ย
คลิปสุดท้ายเอ้ย
ยังไม่ได้ตาย
บอส
ไม่ได้ตายสักหน่อย เดี๋ยวเราลองสตาร์ทแล้วก็ขี่แล้วเสียวมากเลยว่ะ ถ้าลงถ้าลงนาเขาเนี่ยเรายังอันนี้ได้นะแต่ว่าไปชนรั้วเขาเนี่ยเราชิบหายเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มสตาร์ทนะครับ เชฟบอกเลยว่ามันโคตรเท่เลยนะดูดิทรง ATV นะที่ผมคอมเมนต์นะ ATV หรือเปล่า
ATV
อ่า ATV นะที่เป็นสี่ล้อ Big Foot Big Foot อ่ะนี่เลยถ้าเราไปวิ่งกับ ขี้โคลนอ่ะน่าจะมันดีนะเนาะแต่ว่ามันไม่มีนาให้ลงนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับช่วงเขาหว่านข้าวนะครับก็ไม่มีนาให้ลงนะพาลองตัวที่ตัวแดงดูเสื้อดิเห็นไหม
ใช่
เชฟเห็นไหม เดี๋ยวนะโนวันชิบหายการช่างนะมีที่นี่ที่เดียวนะครับในการวงการพาลองนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มสตาร์ทแล้วขี่เลย ไปแล้วเราจะเริ่มขี่กันเลยนะทุกคน ใส่เกียร์สี่นะตอนนี้ผมใส่เกียร์สี่นะเพราะว่าถ้าใส่เกียร์หนึ่งมันจะกระชากเกินไป เดี๋ยวต่อไปเป็นเกียร์สาม โอเค แล้วเราจะลองเอาเกียร์สามเพราะว่ามันเบาๆหน่อยมันจะไม่กระชากนะ ใส่เกียร์สาม มันใหญ่ เดี๋ยวมากเลยว่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวอ่ะ ไป ไปแล้ว โอเคไปได้ไปได้ เดี๋ยวเกียร์สองนะเกียร์สองโอเคนะเกียร์สองนะ เกียร์สอง นี่ เราจะลองเกียร์หนึ่ง นะ ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ เป็นคนไหม โอ้ เฮ้ยมาได้มาทุกคน ไม่ได้เลยนะ เสียวอ่ะในใจเสียวนะทุกคน นี่อย่าเอาไปเล่นแบบนะ ผมพาเราไปที่ตัวแดนผมพาไปเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขี่ลงน้ำเดี๋ยวขี่ลงน้ำ โอ้ my god เดี๋ยวกันล่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้ยแล้ว เออโซ่มันไม่ตรงนะครับ ชิบหายแล้วรถมาเลยดูดิเดี๋ยวเราต้องเหยียบรถกันนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะวันนี้ก็พาลองนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็จัดให้เลยนะล้อหลังก็วิ่งปกติไม่มีงอไม่มีอะไรนะแต่ว่าโซ่มันตกนะเดี๋ยวเดินดูก่อน โอเค ก็คือขับได้ปกตินะครับทุกคนแต่ว่าโซ่มันตก นะแล้วก็ตัวนี้มันจะติดเห็นไหมนี่เห็นไหมรอยเป็นรอยอยู่ ขูดขูดโค้งตรงนี้นิดนึงนะ เกือบพอแต่ว่าโซ่มันตกอีกนะ จริงๆก็อยากขับให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับแต่ว่า เหนื่อยแล้วจริงๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมพยายามที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์ในกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมไม่รู้จะพาทุกคนพาลองอะไรนะก็ต้องติดตามนะครับบางทีก็ไม่รู้จะลงพาลองหรือลงอะไรนะ แต่เหนื่อยจริงแต่ใครที่อยากสั่งเสื้อนะ นี่เลย ทักมาได้เลยนะครับเพจ ยู วาย นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะตัวแขนสั้นสามร้อยเก้าสิบแขนยาวสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีสวัสดี ครับผมอย่าลืมติดตามเฟซผมด้วย รักทุกคน โคตรเหนื่อยอ่ะ หมดสภาพจริงๆ คลิปนี้สุดจริงได้แค่นี้ก็ ยอดได้นะทุกคน